เดี๋ยวเราจะลองเปิด เพลง อ่ะ สวัสดีค่ะโบ๊ทจาก Rabbit Auto Craft นะคะ วันนี้เราอยู่กับรถพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก Porsche ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับทาง Porsche หรือ Porsche ที่เราเรียกกันอยู่บ่อยๆเนี่ยเขาได้มีการคิดค้นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าขึ้นมาค่ะ โดยใส่ความเป็น Porsche เข้าไปด้วย และอย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่า Porsche เนี่ยเป็นรถที่แรงเร็วและมีความเป็นสปอร์ตมากๆ Porsche เขาไม่ทิ้งจุดเด่นของเขาตรงนี้ไปแน่นอนค่ะ ก็เลยได้เป็นคันนี้มาค่ะ Porsche Taycan เจ้า Taycan มีทั้งหมด สาม รุ่นค่ะ Turbo Turbo S และคันนี้ค่ะ โฟร์ เอส พอมาดูจริงๆแล้วเนี่ยจะเห็นได้เลยนะคะว่าคันนี้ยังคงเป็นความสปอร์ตเรียบหรูตามแบบฉบับของ Porsche เลยค่ะ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบในเรื่องของขนาดแล้วเนี่ยคิดว่าเหมือน Panamera เอามาย่อส่วน หรือว่า nine one one เอามายืดขนาดนั่นเองค่ะ มาดูในส่วนของด้านหน้านะคะ จะเห็นได้เลยว่ากระจังหน้าตรงนี้มันไม่จำเป็นต้องมีแล้วค่ะ เนื่องจากว่าเป็นรถพลังงานไฟฟ้าก็ไม่ต้องการการระบายความร้อนค่ะ ไฟหน้าเนี่ยจะเป็น daytime running light นะคะ รูปแบบของไฟเนี่ยเอ่อถ้าเทียบกับ Porsche รุ่นเก่าๆ อ่ะไม่สิ รุ่นก่อนหน้านี้ค่ะ ทุกรุ่นเลย ไฟหน้า พี ดี แอล เอส Plus เนี่ยก็จะเป็น สี่ จุดแบบนี้แหละค่ะ คล้ายเดิม แต่ที่เปลี่ยนไปเลยคือรูปแบบของไฟของตัว Taycan เนี่ยจะเป็น สี่ ขีดแบบนี้ โดยมีไฟสีฟ้าตัวนี้เป็นออปชันที่ลูกค้าสามารถซื้อเพิ่มเติมได้ค่ะ ส่วนช่องลมที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะคะ จะเป็นช่องลมเพื่อรับลมจากด้านหน้านะคะ แล้วมาโผล่ที่ซุ้มล้อไว้ระบายความร้อนไปที่เบรกนะคะ ส่วนรูปแบบของมันเนี่ยค่ะ หลายคนน่ะบอกว่ามันเป็นเหมือนเขี้ยว แต่หลายคนก็บอกว่ารถคันนี้ตาหวานมากๆเลยนะคะ ฝากระโปรงด้านหน้านะคะ สามารถเปิดได้จากภายในรถ หรือว่าเปิดได้จากกุญแจรีโมทแบบนี้ค่ะ ความจุของฝากระโปรงด้านหน้านะคะ อยู่ที่ แปดสิบเอ็ด ลิตรค่ะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้สามารถเก็บกระเป๋าเดินทางใบเล็กได้นะคะ กระเป๋าเครื่องสำอางได้ หรือว่าเก็บถุงช้อปปิ้งได้ค่ะ ล้อขนาดทั่วๆไปนะคะ มีขนาด สิบเก้า นิ้วนะคะ แต่คันนี้ เราสั่งมาพิเศษค่ะ เป็นล้อขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ลาย Taycan Exclusive ค่ะ คาลิเปอร์เบรกจาก Porsche นะคะ เคลือบสารทำให้ผงเบรกน้อย และพลังงานในการเบรกสูง ทำให้คุณภาพในการเบรกดียิ่งขึ้นค่ะ สำหรับเจ้า Taycan นะคะ ก็จะมีฝาชาร์จทั้งหมด สอง ฝั่งเลย ฝั่งหนึ่งเนี่ยชาร์จด้วยระบบ เอ ซี อีกฝั่งหนึ่งเป็น ดี ซี ค่ะ วิธีการเปิดฝาชาร์จนะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่ลูกค้าลูบตรงนี้ไปนะคะ อ่า และวิธีการปิดค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ลูบเท่านั้นเองมันก็จะปิดแล้ว ในส่วนของด้านท้ายรถนะคะ จะเห็นได้เลยว่าจะเป็นไฟสีแดงยาวสุดขอบตัวรถแบบนี้เลยค่ะ ด้านในกระจกนะคะ จะเป็นโลโก้ Porsche ฝังอยู่ในกระจกท้ายแบบนี้เลย ถัดลงมาเป็นชื่อรุ่นค่ะ Taycan โฟร์ เอส ส่วนการเปิดฝาท้ายนะคะ ลูกค้าสามารถเปิดผ่านรีโมทก็ได้ หรือว่าจะกดปุ่มตรงนี้ ก็ได้เหมือนกันค่ะ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ความจุ สามร้อยหกสิบหก ลิตร โอ้โห เรียกว่ากว้างพอสมควรเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าใครยังเก็บของไม่พอ เบาะด้านหลังเนี่ยมันสามารถพับได้ ก็ยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระเพิ่มเติมได้ค่ะ วิธีปิดก็แค่กดปุ่มนี้ ง่ายๆค่ะ วิธีการเปิดประตูนะคะ เพียงแค่เราเอากุญแจใส่กระเป๋าไว้ค่ะ แล้วก็ลูกค้าเอามือสอดตรงนี้ มันเป็น pop-up ออกมาเลย เปิดได้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของภายในกันนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ พอเข้ามาในรถนะคะ แน่นอนว่ารับรองเลยว่าทุกคนเข้ามาเนี่ยจะต้องเซอร์ไพรส์แล้วก็ต้องงงมากๆเลย งงเพราะอะไรรู้ไหมคะ เกียร์อยู่ไหน <laughs> ตำแหน่งเกียร์มันหายไปถูกไหมคะ คือเกียร์ตอนนี้ย้ายมาอยู่ตำแหน่ง หลังพวงมาลัยนะคะ จริงๆแล้วเป็นแบบใหม่เลยก็ว่าได้สำหรับ Porsche นะคะอ่ะถัดมาก็จะเป็นเรื่องของจอ จอมีทั้งหมด สี่ จอ หลังพวงมาลัยหนึ่ง คอนโซลกลางทั้งหมดสองนะคะ แล้วก็ฝั่งคนนั่งอีกหนึ่ง เจ้าจอสี่จอที่เห็นอยู่นะคะ เป็นระบบทัชสกรีนทั้งหมด ในรถเนี่ยไม่มีอะไร manual แล้ว แม้กระทั่งระบบแอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องแอร์กัน อ่ะ เห็นไหมพอขึ้นกดปุ๊บเนี่ยก็สามารถจิ้มทิศทางลมแอร์เห็นไหมคะ จอตรงกลางตรงนี้นะคะ มีไว้สำหรับปรับอุณหภูมินะคะ แรงลมแอร์สามารถปรับไปที่จอกลาง และพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็น touchpad ค่ะ แบบนี้เห็นไหมคะ จอด้านนี้นะคะ เป็นจอที่ไว้สำหรับ Entertain อย่างเดียวเลยนะคะ เรียกว่าเป็น Passenger Display ตัวนี้เป็น option นะคะ สามารถเพิ่มเงินได้ พอเรามานั่งฝั่งนี้แล้วนะคะ ก็สามารถ control จอทุกอย่างง่ายมากๆเลยนะคะ ลองดูได้เลย เบาะด้านหลังตัวนี้นะคะ เป็นเบาะแบบสองที่นั่ง จริงๆเบาะเป็นสามก็ได้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ส่วนแอร์มีปรับแยกส่วนตัวเลยนะคะ อุณหภูมิแรงลมเลือกได้เลยนะ ทีนี้มาดูเรื่องของเบาะ สมมติว่าพื้นที่ด้านหลังเก็บสัมภาระไม่พอ เบาะตรงนี้ไม่เสียเปล่านะคะ มันสามารถพับได้ด้วย แบบนี้ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ Taycan โฟร์ เอส ค่ะ ใครที่ต้องการชมรถจริงนะคะ สามารถเข้ามาดูรถได้ที่ Showroom Rabbit Auto Craft ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้ค่ะ ศูนย์ เก้า สาม แปด สาม ศูนย์ สอง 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 ยังไงฝากติดตามพวกเราในทุกๆช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ YouTube หรือว่า ไอ จี Rabbit Auto Craft Showroom และศูนย์บริการรถยนต์นำเข้าระดับแนวหน้า ให้รถของคุณบ่งบอกความเป็นตัวคุณ ขอบคุณค่ะ
สามสองครับ
ถอดไม่ออก Porsche หรือ Porsche ที่เราเรียกกันอยู่บ่อยๆค่ะ มาอีกแยะอีคำว่าเนี่ยค่ะอาคารเนี่ย
สี่สามสอง
ล้อปกติเดี๋ยวนะ เดินเดินอย่างนี้เหรอ การเปิดฝาชาร์จก็แค่ลูบ ผ่านเซ็นเซอร์ตรงนี้เองค่ะ เม่าปลาเพียงนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท แต่ถ้าเอาเมี่ยงปลาเผา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ